ผู้ป่วยมะเร็งรักษาหมอสมุนไพร ฉีดยาเข้าเส้น กรมแพทย์แผนไทยชี้หมอพื้นบ้านไม่มีสิทธิ์ฉีดยาสมุนไพรเข้าเส้นเตือนอย่าหลงเชื่อเสี่ยงติดเชื้อไตวายเฉียบพลัน กรณีหญิงร้องเรียนญาติพาแม่รักษาโรคมะเร็งด้วยยาสมุนไพรในอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี มีการให้แม่ดื่มน้ำต้มจากดอกดาวเรือง และฉีดยาไม่ทราบแหล่งที่มา คาดทำให้แม่เสียชีวิตโดยเจ้าหน้าที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดปราจีนบุรี และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ตรวจสอบบ้านพักหลังหนึ่งในตำบลวังท่าง อำเภอกบินบุรี จังหวัดปราจีนบุรี กรมการแพทย์แผนไทยชี้แจงกรณีฉีดยาสมุนไพรเข้าร่างกายย้ำหมอพื้นบ้านไม่มีสิทธิ์ดำเนินการแนะประชาชนตรวจสอบประวัติใบรับรองก่อนรับบริการ จากกรณีผู้ป่วยมะเร็งรายหนึ่งเสียชีวิตหลังเข้ารับการรักษาจากหมอสมุนไพรที่ ฉีดสมุนไพรเข้าเส้นเลือดโดยตรง ก่อให้เกิดความกังวลในสังคมเกี่ยวกับความปลอดภัยของการใช้ยาสมุนไพรในผู้ป่วยโรคร้ายแรงและบทบาทหมอพื้นบ้าน นายแพทย์เทวัญ ธานีรัตน์ รองอธิบดีกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกกล่าวว่าตามระเบียบกระทรวงสาธารณสุขพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง หมอพื้นบ้านมีหน้าที่ดูแลสุขภาพด้วยภูมิปัญญาท้องถิ่น เช่นการใช้สมุนไพรการนวดหรือการประคบการฉีดยาเข้าเส้นเลือดไม่มีสิทธิ์ฉีดยาตามหลักเกณฑ์การขึ้นทะเบียนหมอพื้นบ้านตามระเบียบของกระทรวงสาธารณสุขจึงต้องปฏิบัติในขอบเขตที่กำหนดเท่านั้น สมุนไพรที่ไม่ได้ผ่านการตรวจสอบความปลอดภัยอาจปนเปื้อนสารพิษสารกันเสีย หรือจุลินทรีย์ที่เป็นอันตรายทำให้ผู้ป่วยเสี่ยงต่อการติดเชื้อภาวะแพ้ยาหรือภาวะไตวายเฉียบพลันอย่างไรก็ตามจะมีการกำกับดูแลหมอพื้นบ้านอย่างใกล้ชิด และย้ำว่ายาสมุนไพรมีคุณค่าในการช่วยฟื้นฟูสุขภาพผู้ป่วยมะเร็งเช่นลดอาการอ่อนเพลียบำรุงร่างกายแต่ต้องใช้ภายใต้คำแนะนำของแพทย์แผนไทย หรือแพทย์แผนปัจจุบันที่มีความรู้ด้านสมุนไพร โดยผู้ป่วยไม่ควรหลงเชื่อการโฆษณาเกินจริงหรือวิธีการที่ไม่ผ่านมาตรฐานทางการแพทย์ นอกจากนี้ต้องตรวจสอบประวัติและความน่าเชื่อถือของผู้ให้การรักษาทุกครั้งอีกทั้งตรวจสอบว่า มีใบรับรองการเป็นหมอพื้นบ้านที่กระทรวงสาธารณสุขออกให้หรือไม่ และหากพบพฤติกรรมเสี่ยงควรแจ้งสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดทันที ดอกเตอร์นันทศักดิ์ โชติชนะเดชาวงศ์ ผู้อำนวยการกองคุ้มครองและส่งเสริม ภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทยและแพทย์พื้นบ้านไทยกล่าวว่า กระทรวงสาธารณสุขเห็นความสำคัญของหมอพื้นบ้าน จึงได้จัดทำระเบียบกระทรวงสาธารณสุขว่าด้วยการรับรองหมอพื้นบ้านพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีการกำหนดคุณสมบัติต่างๆเพื่อให้ได้หมอพื้นบ้านที่มีความรู้ความสามารถมีความชำนาญ และต้องมีการสืบทอดภูมิปัญญาที่สืบทอดมาต้องไม่น้อยกว่า สิบ ปีต้องเป็นที่รู้จัก ได้รับการ ยอมรับจากคนในชุมชน และผ่านการเสนอชื่อจากคณะกรรมการหมู่บ้านชุมชนท้องถิ่น และรับรองโดยกระทรวงสาธารณสุขเพื่อให้ได้หมอพื้นบ้านขึ้นทะเบียนอย่างถูกต้องตามกฎหมาย